ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายขอปีนข้ามกำแพงเมืองจีนมาสู่แดนกิมจิกันบ้างค่ะ หลังจากห่างหายไปจากซีรีส์เกาหลีไปนาน จริงๆ ยายก็ยังเข้าไปส่องซีรีส์เกาหลีอยู่เรื่อยๆนะ แต่ส่วนใหญ่อะดูไม่ค่อยจบอะค่ะ ไม่ใช่ว่าซีรีส์เกาหลีไม่ดี แต่ว่าเวลาดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยไม่รู้เป็นไง รู้สึกว่าต้องใช้พลังเยอะนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเวลาอินแล้วเนี่ยมันจะดิ่งมาก ยายเลยชอบดูซีรีส์เกาหลีแบบรอจบแล้วดูรวดเดียวเลยดีกว่า <laughs> เกริ่นไปยาวเลย มาเข้าซีรีส์ที่ยายจะแนะนำกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Start-Up นั่นเอง เนี่ยเป็นซีรีส์อีกเรื่องเลยที่ยายชอบมาก ดูแล้วรู้สึกอยู่เฉยไม่ได้ มันอยากบอกต่อค่ะ อยากชวนทุกคนให้มาดูด้วยกัน Start-Up นะคะ เป็นซีรีส์แนวสร้างแรงบันดาลใจ ผสมกับความโรแมนติกและดราม่าค่ะ นิยามยาวอีกแล้วนะคะเนี่ย จริงๆ ก็ยังมีความ comedy ปนอยู่ด้วยนะ เรียกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่มีความครบรสมากๆ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร โอเค เส้นเรื่องหลักเส้นหนึ่งเนี่ย ก็จะเล่าเรื่องราวการต่อสู้ในเส้นทางอาชีพของคนรุ่นใหม่ ในโลกยุคใหม่ ที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญอยู่ในทุกวงการ พอได้มาดูเรื่องนี้เนี่ย อย่างหนึ่งที่ยายชอบมากๆเลยก็คือ มันทำให้คนรุ่นยายเนี่ยเข้าใจคำว่า start up ชัดขึ้น คือยายก็เคยได้ยินมาพักหนึ่งแล้วแหละ ว่าบริษัทนั่นบริษัทนี้นะ เป็น start up ก็ได้แต่งงๆว่าเฮ้ย แล้วมันต่างจากบริษัททั่วไปยังไงเนี่ย พอมาดูเรื่องนี้แล้วก็โหกระจ่างเลยค่ะ มันทำให้ยายเข้าใจเด็กยุคนี้มากขึ้นนะ เข้าใจความคิด ความฝัน ความทะเยอทะยานที่แตกต่างมากๆเลยค่ะ จากคนรุ่นยาย ส่วนอีกเส้นเรื่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเส้นรักโรแมนติกนะคะ ที่ร้อยเรียงเชื่อมโยงเกี่ยวพันไปกับเส้นเรื่องแรก ทีมเขียนบทเนี่ยก็ได้วางให้จุดเริ่มต้นความรักของคู่พระนาง ค่อยๆก่อเกิดเติบโต และแข็งแรงไปพร้อมๆกับการงานและธุรกิจของทั้งคู่ค่ะ เรียกว่าเปรียบเปรยกันแบบ EP ต่อ EP เลย ซึ่งยายชอบไอเดียนี้มากๆเลยค่ะ คือมันเจ๋งดีอะแล้วก็จะมีพวก keyword เก๋ๆในแต่ละตอนด้วยนะคะ อันดับต่อไปมาว่ากันที่หัวใจสำคัญอีกอย่างที่ทำให้ start-up ตราตรึงใจเอาคนดูอยู่หมัด นั่นก็คือตัวละครที่มีเสน่ห์เหลือเกิน โดยยายจะขอเจาะลงไปที่ 3 ตัวเอกละกันนะคะ มาเริ่มกันที่พระรองก่อน อันเนี้ยยายก็ไม่ได้อยู่ทีมพระรองแต่อย่างใดค่ะ แต่จะขอเล่าไปตามไทม์ไลน์การเปิดตัวเหมือนกับในซีรีส์เท่านั้นเอง คือ Start-Up เนี่ยก็จะมีความแปลกในการเล่าเรื่องอยู่นิดนึง ตรงที่เปิดเรื่องมาที่พระรองก่อน ใน EP แรกทั้ง EP เนี่ยเป็นเรื่องของพระรองเต็มๆเลย แล้วบทก็มาดีมาก ดีจนถ้ายายไม่อ่านเบื้องหลังมาก่อนนะคะ ก็จะเข้าใจผิดว่าเป็นพระเอกเลยแหละ คือบทเรียกร้องความรักและความเอาใจช่วยมากๆ ตั้งแต่ปูมาเลยว่าพระรองเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่ต้องออกมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง ไม่มีใครให้พึ่งพาเลย แต่ก็ยังโชคดีที่เขาเป็นคนฉลาดมากๆ เข้าขั้นอัจฉริยะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน การเล่นหุ้นต่างๆ ที่สำคัญนะคะ แคสนักแสดงมาได้แบบปังมากๆแม่ ทั้งตอนที่เป็นช่วงวัยรุ่นก็หล่อน่ารักสุดๆ พอมาตอนเป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็งานดีอีก หล่อเนียบ บุคลิก CEO มั่นๆ เท่ๆ สุดคูลสุดรวย คือเนี่ยมันคือหนุ่มในฝันบุคลิกของพระเอกชัดๆ แถมยังแอบอบอุ่นแสนดี มีใจให้นางเอก คอยช่วยเหลือ สนับสนุนนางเอกแบบเงียบๆ อยู่ข้างหลังตลอด อย่างนี้แล้วจะไม่ให้คนดูหลงรักยังไงไหว พระรองก็เลยเป็นเหมือนรักแรกของคนดูค่ะ หลายคนนะคะก็รักแบบถอนตัวไม่ขึ้น เป็นต้นเหตุแห่งความดราม่าฟาดฟันกัน ระหว่างทีมพระรองกับทีมพระเอก ที่แรงไม่แพ้ความแรงของซีรีส์เลย แต่สำหรับยายนะคะ ยายรักทุกตัวละครเลย ทุกตัวละครเนี่ยก็จะมีจุดเด่นและมีเสน่ห์แตกต่างกันไปค่ะ ขอข้ามนางเอกมาที่พระเอกก่อนละกัน เพื่อความต่อเนื่องนะคะ พระเอกเนี่ยก็เปิดตัวมาแบบน่าประทับใจเหมือนกัน คือประทับใจในความเวียดความเนิร์ดอะค่ะ คือด้วยความที่พระเอกเป็นพวกโปรแกรมเมอร์ไง ก็เลยต้องมีบุคลิกแบบเนี้ย ถึงจะเป็นอัจฉริยะระดับโลกยังไงก็เหอะ คือไม่ว่ายายจะดูหนังหรือซีรีส์อะไรก็ตามนะคะ พวกโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็จะมีภาพจำแบบนี้แหละ แต่อันเนี้ยคือ cast นักแสดงมาหล่อมากไง ก็เลยต้องพยายามลดความหล่อลง ด้วยการไว้ผมฟูๆ ชอบทำหลังค่อมๆ แต่งตัวเชยๆ คือบุคลิกอะไรแย่ๆ ก็เอามาโปะไว้ให้พระเอกก่อนเลยค่ะ เหมือนโดนคนเขียนบทกลั่นแกล้งชัดๆเลยนะคะเนี่ย ล้อเล่นค่ะล้อเล่น ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นแหละว่าพระเอกเนี่ยก็จะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนุ่มหล่อชวนฝันในท้ายที่สุด ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่พระเอกของเรามุ่งมั่นทำทุกอย่างก็เพื่อจุดประสงค์เดียว คือให้ได้ครอบครองหัวใจของนางเอกนั่นเอง แต่ถึงจะพยายามยังไงก็ตามนะคะ ด้วยความที่เป็นคนมาทีหลังอะนะ ทำอะไรยังไงก็ดูเหมือนจะผิดไปหมดแหละ ทีมพระรองก็อดจะคิดไม่ได้ว่าเนี่ยเป็นส่วนเกินที่เข้ามาแทรกตรงกลางระหว่างรักแรกของนางเอกชัดๆ โถพ่อคุณ ความจริงพ่อก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนั้นสักหน่อย พระรองเองต่างหากที่เป็นคนขอร้องให้เขาเป็นคนเข้าหานางเอกเอง ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่อยู่ไม่น้อย ไหนจะทำให้ไม่มั่นใจอีก ว่านางเอกเนี่ยชอบเขาจริงหรือเปล่า ถึงขั้นถามออกไปตรงๆ ว่านางเอกชอบเขาที่อะไร แล้วนางเอกก็ตอบตรงเหมือนกัน คือทั้งตัวเนี่ยไอ้ที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ นางเอกชอบแค่ที่มือค่ะ ว้ายร้องไห้แป๊บ คือแบบว่ามือนายใหญ่แล้วก็เท่ดี <laughs> อันนี้ยายขอนิดนึงนะคะ แบบความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ ยายก็คิดมโนตีความไปเองว่า คือเรื่องมือเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ คือการที่นางเอกชอบพระเอกนั้นไม่ได้เป็นเพราะรูปกายภายนอกอะไรเลย แต่ชอบในความดีมีน้ำใจของพระเอก ที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามา support นางเอกเสมอ ในทุกครั้งที่นางเอกต้องการความช่วยเหลือ ในจังหวะสำคัญของชีวิตที่นางเอกกำลังเข้าตาจน พระเอกก็จะเป็นคนแรกที่เข้ามาช่วยนางเอกทุกครั้งเลย เรียกว่าถึงมาทีหลัง แต่ก็มาแรงแซงทุกโค้งอะจ้า เอาจริงยายว่าความโดดเด่นของพระเอกเรื่องหนึ่งเลยที่มีเหนือกว่าพระรองก็คือ ความชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง คือเมื่อรักนางเอกก็รู้ตัวเองทันทีเลยตั้งแต่แรกพบ พร้อมเปิดเผยบอกกับทุกคนแบบมั่นใจว่ารัก คือชีวิตเนี้ยจะยอมอะไรก็ได้ค่ะ จะแพ้อะไรก็ได้ แต่กับเรื่องนางเอกนั้น ทุกวิถีทางค่ะ ยอมให้ใครไม่ได้จริงๆ มาถึงนางเอกกันบ้างนะคะ ว่ากันถึง background ของตัวละคร ก็มีความดราม่าไม่น้อยอยู่เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่ยังเด็กที่มีปัญหาบ้านแตก ต้องเลือกว่าจะอยู่กับพ่อหรือจะอยู่กับแม่ทำให้เกิดความบาดหมางร้าวลึกกับพี่สาวที่เคยรักกันมาก แถมต่อมายังต้องเสียพ่อไปอีก ทำให้ต้องอาศัยอยู่กับย่าสองคนด้วยความยากลำบาก ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้อง ทั้งที่เป็นคนเก่ง แต่ก็ต้องยอมสละชีวิตเด็กมหาลัย เพราะไม่อยากเพิ่มภาระให้ย่า เรียกว่าเป็นเด็กดีมีความกตัญญูมากๆ แต่สิ่งที่ยายชอบในตัวนางเอกนั้น กลับเป็นความดื้อของนางค่ะ คือนางเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทำอะไรแล้วต้องไปให้สุด แม้ต้นทุนนางจะต่ำกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่เอามาเป็นข้ออ้างให้ท้อถอย กลับใช้เป็นแรงกระตุ้นผลักดันตัวเองให้ไปถึงความฝันให้ได้ อีกเรื่องที่ต้องยอมให้นางจริงๆ ก็คือนางสวยน่ารักมาก สวยแบบที่ทำให้เราเชื่อเต็มหัวใจเลย ใน magic moment ที่พระเอกหลงรักนางตั้งแต่แรกพบ และพระรองที่มีหัวใจเย็นชาดั่งน้ำแข็งก็ต้องใจละลายเพราะนาง และที่สำคัญนางเคมีดีงามมาก ไม่ว่าจะไปอยู่ข้างๆใคร มันก็ใช่ไปหมด ทำเอาคนดูสับสนอลหม่านหัวใจละค่ะ ไม่รู้จะเชียร์ใครดีระหว่างพระเอกกับพระรอง ทั้งๆที่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจแหละ ว่าบทเขาปูมาให้นางเอกตัดสินใจไปทางไหน ว่ากันตามจริงนะคะ นางเอกเขาก็ชัดเจนมาตลอดแหละ ว่าระหว่างสองคนอะไรคือความอบอุ่นคุ้นเคย อะไรคือความหวั่นไหว เพราะนางเอกก็ไม่เคยแสดงออกอะไรที่เกินเลยกับพระรองเลย แต่กับพระเอกนั้น นางเอกพูดชัดเจนว่ารู้สึกถึงความตื่นเต้น ความหวั่นไหว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากเลยค่ะ ก็ปล่อยไปตามหัวใจ ของนางเอกละกัน ให้มันเป็นไปตามสูตร พระเอกเป็นของนางเอก ส่วนพระรองเป็นของทุกคนค่ะ เย้ เอาละค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอจบลงตรงนี้ละกันนะคะ ยังไงใครชอบซีรีส์แนว feel good ที่ดูแล้วให้พลัง ให้แรงบันดาลใจดีๆ มีความโรแมนติกและความอบอุ่น พร้อมดราม่าน้ำตาไหลกันได้ในทุกๆ EP แล้วก็ แนะนำเลยค่ะ Start-Up ทาง Netflix นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ว่ายายจะมาเมาส์เรื่องอะไรในคลิปหน้า บ๊ายบาย